สินค้าใหม่จาก EVE Lighting ชุดกึ่งดวงโคม LED Ceiling Kit SAVER LED สำหรับใส่โคมเพดานครับ มีด้วยกัน 2 ขนาดครับ ขนาด 24 วัตต์ และก็ 36 วัตต์ครับ ตัวโคมมาพร้อมกับอะแดปเตอร์ ให้ความสว่างด้วยเม็ด LED ครับ ให้แสง Daylight หลังโคมมาพร้อมกับแม่เหล็กครับ ติดตั้งง่าย เปลี่ยนแทนโคมเก่าได้ง่ายๆแบบนี้นะครับ ด้วยฐานโคมเป็นแม่เหล็กสามารถติดตั้งสะดวกแล้วก็เกาะแน่นไม่มีหลุดครับ ชุดกึ่งดวงโคม LED Ceiling Kit SAVER LED สำหรับใส่โคมเพดาน หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ